Thai kid Thai kid คืออะไร Thai kid จะเป็นเด็กไทยที่ toxic หรือเล่น map ต่างๆ โคตร toxic อย่างเช่นเป็นแฟนกัน และคำพูดที่แบบภาษาอะไรวะ อย่างเช่น นับ งับ อุนเธอ โอเค งับ นับ อะไรสักอย่างอะแหละ คือผมเห็นทุก map อะ ใน map นั้นอะมีคนไทยอะ map ไหนมีคนไทยผมเจอหมดอะแหละ วันนี้ผมจะมาบอกว่า Thai kid คืออะไร ไปดูกัน Thai kid เป็นเด็กที่ toxic จะอยู่ใน map ต่างๆ map roleplay อย่างเช่น ดาฮูป บูเฮเว่น ลิปโทเปีย แต่ลิปโทเปียปัจจุบันไม่มีแล้วนะ แล้วก็ map ต่างๆอีกมากมายที่เป็น map แนว roleplay ซึ่งมันจะอยู่ในดาฮูปแล้วก็บูเฮเว่น ทั้งดาฮูปแล้วก็บูเฮเว่นเนี่ย มี Thai kid อะเยอะมาก แต่ดาฮูปอะคนไทยก็เยอะอยู่นิดนึง แต่บูเฮเว่นอะเยอะจัด มันจะเป็นแบบแนว online dating toxic แบบเนี้ย อย่างเช่นเหมือน TK อะเหมือน TK รู้จัก TK ปะ TK กังกังอะ toxic กังกังอะ เออเนาะ อย่างที่ผมบอกไปแหละ มันใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับนะบุญเธอแบบนี้ผมก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมก็เลยหยิบมาพูดนะ ในคลิปนี้ไม่มีรูปภาพแบบดาฮูปนะ ผมหาไม่เจออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เห็นแต่แบบอะไรนะ ลืมอีกละ เห็นแต่บูเฮเว่นนะครับนี่ครับ เนี่ย ใครอยากเล่นแบบนี้นะครับ ลองไปหาคนไทยเพียบมาก แต่บางแบบนะครับ ก็มีคนอังกฤษนะครับ แต่อังกฤษไม่มีใคร toxic เลยครับ เข้ามาเล่นแบบ roleplay คนไทยนะครับ โอ้โห ดีงับคุณเธอ สวัสดีนะคุณเธอ แล้วข้อเสียของ Thai kid นะครับ มันจะทำให้คนอื่นต่างๆอ่ะ อย่างเช่น เด็กที่อายุ8ขวบ7ขวบอ่ะ ที่เพิ่งอ่านได้อ่ะ เอาไปใช้กันนะอย่างเช่น สวัสดีครับเตง สวัสดีนะคุณเธอ มันจะติดพระคำไปนะครับ แบบเด็กอยู่ดีเด็ก8ถึง7นะครับ บอกว่าสวัสดีนะคุณเธอ สวัสดีครับแฟน สวัสดีครับเตงเอาใช้ไอ้คำพวกนี้เอาไปใช้กับแม่นะครับ แม่ก็จะโดนว่า เอ้ย พวกเราก็จะโดนว่านะครับ ไอ้พวก Thai kid นะครับ เป็นเด็กนิสัยไม่ดีนะครับ ใครเจอ Thai kid ครับ รายงานออกไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย Thai kid เด็กโง่มากครับ และบายเย่ฮะเป็นอะไรวะ ไปแล้ว